สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็ได้ทำการเพาะพันธุ์ไก่ขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ และไก่ที่ผมเพาะพันธุ์ขึ้นมาในครั้งนี้ ผมใช้แม่ไก่เป็นแม่ไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ไก่ไฮบริดรุ่นลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะของลูกไก่ที่เราได้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ พวกลูกไก่พวกนี้ก็กำลังเพิ่งออกจากไข่มานะครับ เพิ่งออกจากไข่มาได้ไม่นาน แต่ว่าแม่ไก่พันธุ์พื้นเมืองตัวนี้ดุมากๆเลยนะครับ โอ้ ยอมรับว่าดุจริงๆนะครับผม ดุตั้งแต่สมัยเลี้ยงลูกที่เป็นไก่พื้นเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนต้องหาวิธีที่จะ ยลโฉมลูกไก่ให้ครบ แต่ตอนนี้ก็คือยังฟักไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกหลายฟองนะครับ เอาละ ขอดูหน้าลูกเจี๊ยบหน่อยเถอะ ได้มาแล้วครับ ตัวนี้นี่ลักษณะเหมือนกับ ลูกไก่ไฮบริดเลยนะครับ สีสันเหมือนไก่ไข่เลย แต่ไอ้เจ้าตัวสีดำ สีขาว โอ้ คล้ายกับไก่พันธุ์พื้นเมืองไปก็มีนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเริ่มทยอยฟักกันออกมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมทดลอง เอาไก่มาผสมกันนะครับผม พวกนี้นี่ผมไม่ได้หวังที่จะให้ลูกไก่พวกนี้ออกมาเป็นไก่สำหรับไข่นะครับ ผมคิดว่าจะทำออกมาเป็นไก่เนื้อนะครับ ก็เลยลองเอามาผสมกันดู เพราะว่าลูกไก่พันธุ์พื้นเมืองของเรานั้น มันตัวเล็กนะครับผม แต่ว่าไก่ไฮบริดของเราตัวโต ถ้าเราเอามาผสมกันแล้ว มันจะออกมาในลักษณะไหนก็อยากรู้นะครับ ตอนนี้ก็คือแค่เอามาให้ดูนะครับว่าพวกลูกไก่พวกนี้ ตอนนี้ก็เริ่มฟักกันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อย มาติดตามรับชมกันต่อไปว่าพัฒนาการของพวกลูกไก่เหล่านี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็คือผมลอง ฟักอยู่ก็คือสองแม่ด้วยกันนะครับ นี่ก็คือจะเป็นแม่สีดำนะครับ และอีกหนึ่งแม่จะเป็นแม่สีน้ำตาลนะครับผมครับ แม่ตัวนี้ก็กำลังกกไข่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นี่ผมจะแยกโดยใช้พ่อพันธุ์เป็นไก่พ่อพันธุ์ตัวเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือของแม่นี้ยังไม่ได้ฟักออกมานะครับ และนี่ก็คือไข่ไก่ไฮบริดรุ่นลูกนะครับ ตอนนี้ก็คือฟองก็ถือว่าโตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาออกไข่ใหม่ๆนะครับ ไข่จะฟองเล็กกว่านี้มากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จัดได้ว่าเข้าสู่สภาวะปกติของไก่ไข่ก็คือไข่หนึ่งฟองก็โตมากแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมคลิปนี้มา เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเหล่าลูกไก่ที่เราผสมข้ามสายพันธุ์กันนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ เหมาะแก่การนำไปเป็นไก่พันธุ์ไข่หรือว่านำไปเป็นไก่พันธุ์เนื้อนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ